สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena Free Fire สองพันยี่สิบห้า นะครับ อยู่กับคนดีคนเดิมนะครับ คนดี Free Fire นั่นเองนะครับ ก็กลับมาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาลงกันที่ที่ที่นี่ <laughs> ที่นี่แหละนะครับ ที่ไหนไม่รู้นะ ก็ใกล้ๆกังหันลมนะเอาเราจะเรียกตรงนี้ว่ากังหันลมเขาค้อแล้วกันนะครับ เราจะมาลงกันแถวนี้นะครับ โอ้ยมีเสียงมีคนด้วยนะทุกคน อ๋อ เอาของก่อนนะเก็บเก็บของก่อนเก็บของก่อนนะทุกคน ใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งยิงกันนะไม่ต้องรีบนะ ยังไงก็ได้ยิงกันอยู่แล้วนะเกมนี้นะเป็นเกมยิงนะเป็นเกมยิงเกมต่อสู้นะครับใจเย็นๆนะทุกคน เย็นไว้โยมเย็นไว้โยม ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เก็บของก่อน ฟาร์มของกันก่อนนะ ทุกคน ยังไม่ต้องรีบนะรีบเดี๋ยวจะตุยเดี๋ยวไปเกิดใหม่นะทุกคน ตอนนี้เราก็วิ่งหาเก็บของไปก่อนนะ ตุนของไว้ก่อนนะตอนนี้ ก็มีปืน เอ ซี นะหนึ่งกระบอก แล้วก็ปืนอะไรอีกกระบอกหนึ่งไม่รู้นะน่าจะเป็นลูกซอง ลูกซองยาวนะ ตูมแปะตูมแปะนั่นเองนะครับ ก็เก็บของไปก่อนนะช่วงต้นเกมก็ต้องเก็บของกันให้เยอะๆนะกระเป๋ามีเท่าไหร่ใส่กันให้เต็มนะจัดกันให้เต็มเม็ดเต็มเหนียวกันเลยพี่เต็มที่กันเลยเธออันนี้เป็น เอ็ม หกสิบ เวลหนึ่งนะ เคลียร์กระเป๋าด้วยนะ อะไรที่ไม่จำเป็นก็เอาออกด้วยนะครับ ไปทางไหนดีไปทางไหนดีนะเรามาลุ้นไปด้วยกันนะว่าเกมนี้เราจะบูย่าหรือเปล่านะบูย่าได้กินไก่หรือเปล่านะครับจะมีไก่ต้มน้ำปลาไก่อบฟางนะครับ
Wow.
ไก่ย่างนะครับ เราจะได้รับประทานเราจะได้กินกันหรือเปล่านะแล้วก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ใช้ ไอ ดี คนดีคนเดิมนะครับก็จะมีสอง ไอ ดี เนาะยิงยิงยิงสับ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 ยิงแตกเรียบร้อยนะ สุดยอดกันเลยพี่ ไปไปต่อไปต่อนะมีอีกไหมมีอีกไหมนะโอ้มีจุดแดงขึ้นตรงนู้นนะ สับยิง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 แตกนะอุ๊ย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  มีนะมีอีกนะมีอีกใน อยู่ตรงปั๊มน้ำมันนะตรงนั้น เป็น ปั๊มน้ำมันหลอดนะครับ เอาไงเอาไงเอาไงนะเรามาลุ้นไปด้วยกันนะ ว่าเราจะรอดหรือว่าเราจะล่วงนะ เล็งดูก่อนนะว่าอยู่ตรงไหนนะทุกคนจังหวะนี้ เอาไงดีเอาไงดีนะ วิ่งหาก่อนนะครับเอามีคนมามีคนมาอุ้ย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  โอ้ยิงไม่ถูก โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นนะโลกโลกโลกนะ เอาไงเอาไง เอาเจ้าตัวนี้ก่อนนะที่แน่ๆนี่เรียบร้อยแตกครับ อ๋อ สวยพี่สวยกันเลยทีเดียว ไปต่อนะตัวข้างล่างยังอยู่นะตัวข้างล่างยังอยู่นะเมื่อกี้ก็ตกใจนะโดนเข้ามาชาร์จแบบ ไม่ทันตั้งตัวนะโลกโลกกันเลยทีเดียวนะคว้าปืนคว้าไอวอลหยิบผิดหยิบถูก โอ้ยเนาะ เอาละครับตรงนี้นะตรงนี้มีตัวนะ ไม่รู้ว่าเขายิงอยู่กับใครเหมือนกันเห็นตั้งไอวอลไปทางฝั่งนู้นนะครับแต่ก็ยิงเจ็บอยู่นะยิงที ยิงมาทีนี่เราก็เลือดยุบวาบวาบวาบกันเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราจะหานะหามุม หามุมอ่า สอยหามุมเซิงนะครับเจ้าตัวนี้นะ สับยิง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 โอ้โหนะ แอบหลบนะหลบหลังต้นไม้ ไปได้นะครับกับข้าวก็มาด้วยนะกับข้าวก็กับข้าว กับข้าวนะรถกับข้าวมานะเดี๋ยวเราวิ่งอ้อมไปดูรถกับข้าวก่อนด้วยไม่ใช่นะไม่ใช่ เราวิ่งอ้อมมายิงฝั่งนี้แต่ก็เรียบร้อยนะเสร็จเราจนได้นะตรงนี้ สวยพี่สวยเลยทีเดียว เราก็ยังไงดีจะวิ่งลงไปเก็บของดีไหมอ่ะ ไอ้ตัวที่เอ่อเขายิงอยู่ด้วยกันนะมันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าไม่ใช่วิ่งลงไปนี่ โดน ลากหัวคมๆนี่ไม่เอานะ โอเคนะ ตั้งไอวอลบังไว้ก่อนนะทุกคน เพื่อความปลอดภัยนะให้เก็บของของเก็บของอยู่หน้ามืดนะวูบลงไปนี่ไม่รู้จะทำไงนะสับยิงสับยิงสับยิงนะสับยิงอะไรไม่รู้นะ ยิงมั่วตัวไปก่อนนะครับ ก็ไปดีกว่านะวิ่งขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะครับปลอดภัยกว่าตรงนั้นไม่มีอะไรบังนะมันรู้สึกไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะมีตัวจริงแล้วสับยิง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 ล้มนะล้มแล้วนะสับยิงสับยิงต่อเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ได้คิวมาเป็นกอบเป็นกำกันเลยทีเดียวนะ อยู่ตรงนี้วันนี้เป็นวันของเรานะครับ ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ กับ เรา สับยิงเกมเมอร์นะครับ หรือว่า คนดีฟรีไฟนั่นเองนะครับ ก็ใส่แฮชแท็กดูได้นะ ก็จะมี คลิปนะครับ คลิปทั้งมีทั้งคลิปสั้นแล้วก็คลิปยาวให้ชมด้วยนะครับ เอ๊ะอยู่ตรงนี้นี่รู้สึกว่าคนจะเยอะนะ นี่ไงสับยิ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 งโอ้โหไม่ทันนะเข้า บ้านสองชั้นไปแล้วนะมีมีตัวเนื้อตามไปอยู่นะ เอาไงดีเอาไงดีนะเราจะแอบหลอยนะสองตัวนี้นะ เผื่อจะได้คิวเพิ่มอีกสักคิวสองคิวนะใจเย็นนะ ถ้าหลังไม่เข้ามานี่เราก็น่าจะอยู่รอดนะถ้าหลังเข้ามานี่ก็ตัวไข่ตัวมันนะทุกคน เดี๋ยวลองไปหาเหลี่ยมยิงดูนะวิ่งมาลองวิ่งมาดู ตรงบ้านนี้นะว่ามีมุมยิงได้หรือเปล่านะ ยิงได้นะยิงได้นะสับยิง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 นะโอ้โหต้นไม้บังนะทุกคน ที่บ้านสองชั้นบ้านเหลืองนั้นก็ยังอยู่นะ เฮ้ยเหมือนจะวิ่งหรือเปล่าวิ่ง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 สับยิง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 แตกนะเรียบร้อยนะตัวที่กระโดดลงจากบ้านเหลืองแตกเรียบร้อยเหลืออีกหนึ่งตัวนะ อยู่ตรงต้นไม้นี่นะไม่รู้ว่ายังอยู่หรือว่า แตกไปแล้วหรือเปล่านะ เดี๋ยวลอง แอบส่องหาก่อนนะว่ายังอยู่หรือเปล่านะ หิวคิวแหละจังหวะนี้นะ ไปดีกว่านะไปดีกว่านะ ต้องขยับที่ไปเรื่อยๆนะทุกคน เล่นอยู่กับที่นานๆไม่ดีนะเดี๋ยวโดน ตัวอื่น เขารู้จุดเรานะเดี๋ยวเขาเข้ามาหาเรานะเราต้องเปลี่ยนจุดเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ไปวิ่ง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 ไปคนดีคนเดิมนะวิ่ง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 นะ เห็นไหมนะไม่เห็นนะหรือว่าเป็นกล่องไปแล้วนะเงียบกิ๊บเลยนะ เอาไงดีนะสงสัยไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าไปไหนด้วยนะครับ ไม่มีคนยิงกันอยู่ข้างในนะเดี๋ยวเราแอบลอยตรงนี้นะ มีจุดแดงขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะแอบลอยอยู่ตรงนี้นะทุกคน เอาไงดีเอาไงดี อ่าอุ้ยอุ้ยยิงเราด้วยนะโอ้โห โหดร้ายจริงๆนะ มีคนยิงเราด้วยนะ เอาไงเอาไงเอาไง ก็มาดีครับก็มาดีครับ ไม่กลัวอยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้ว ไม่กลัวอยู่แล้วนะ วันไหนที่เล่นเข้ามือนี้ไม่กลัวเลยนะบางวันก็นะ ล่วงนะล่วงตีแรกเหมือนกันนะนี่แอบมาเล่นข้างบนหลังคาดีกว่านะทุกคน สอดสายสายตาแลมองนะ วิ่งอยู่แถวไอวอลหรือเปล่านะนั่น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 แน่ นั่นแน่ แอบดูอยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลย มา มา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  โผล่มาให้ยิงซะดีๆนะ คนกำลังหิวคิวนะตอนนี้นะ
Wow.
มามามาอู้ยข้างล่างก็มีนะข้างล่างก็มีนะเอาแล้วเอาแล้วนะคนเยอะจังเลยนะเมืองนี้นะ ขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยนะขอสับหน่อยนะ เติมยาให้เต็มก่อนนะทุกคนนี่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 สับยิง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  โอ้โหนะโดนใยแมงมุมด้วยนะทุกคน โดนใยสไปเดอร์แมนนะแต่ว่า ศัตรูนั้นหล่นหล่นไปแล้วนะตกหลังคาไปแล้วนะเอาไงเอาไงเอาไง เอาไงแล้วพ่อนุ่มพ่อนุ่มเอาไงมีคนตั้ง ice wall อยู่ตรงนู้นด้วยนะ เราน่าจะยิงได้นะทุกคน เดี๋ยวเราดูก่อนนะว่าเราแอบลอยได้ไหมโอ้โหเรียบร้อยนะแป๊บเดียวแตกแตกนะครับโอ้โหนะโดนตัวไกลยิงอีกนะทุกคน ตั้ง ice wall ไว้ก่อนนะตั้ง ice wall เล่นนะใจเย็นนะ ตั้ง ice wall เล่นไปก่อนนะครับ ข้างหลังก็มานะเข้าวงดีกว่านะทุกคน ตั้ง ice wall บังด้วยนี่ พันยาให้เต็มก่อนนะครับตรงนู้นมีตัวนะนู่นนะ ยิงยิงสับยิงแม่สาวน้อยนะแม่สาวน้อยเดี๋ยวขอพันยาแป๊บหนึ่งนะแม่สาวน้อยนะ ใจเย็นๆนะแม่สาวน้อยขอพันยาซ่อมเกราะก่อนนะเดี๋ยวจะออกไปดูนะ ไหนนะแม่สาวน้อยนะอ๋อวิ่ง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 สับยิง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 เอาวิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับแม่สาวน้อยวิ่งกลับนะโอ้โห เอาไงเอาไงเอาไง เอาไงเอาไงจะเอาไงก็ว่ามา ว่ามาเลยแม่สาวน้อยนะโพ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 นะแม่สาวน้อยนะเอายืนนิ่งยืนนิ่งเรียบร้อยนะแม่สาวน้อยเอามีตัวนึงเอาแตกนั้นแตกคู่เลยนะ รับจบนะครับคนดีคนเดิมรับจบนะรับจบเลยนะครับสำหรับการไฟนี้นะ เรียบร้อยนะเก็บสองกันเลยทีเดียวนะตรงนี้โอ้โหตอนนี้คิวเข้ามาเป็นกอบเป็นกำแล้วนะทุกคน วันนี้ถือว่ามาดีนะโชคดีด้วยนะครับ เข้ามาเล่นแล้วจังหวะจังหวะดีนะจังหวะดีเราได้เปรียบนะเดี๋ยวเราเข้าวงไปนะไปดูตรง AirDrop นะครับ เผื่อได้ของอะไรใน AirDrop เอามา อ่าไว้เล่นต่อด้วยนะครับ เผื่อจะได้มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์นะเดี๋ยววิ่งออกทางนี้นะออกซ้ายไปนะมีคนยิงกันอยู่ฝั่งนู้นด้วยนะครับโอเคนะ เหลือสาม สาม สามคิวนะเหลือสามตัวสุดท้ายนะรวมทั้งเราด้วยนะโอกาสนะโอกาสมีโอกาสได้แชมป์นะทุกคนเดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าเรา จะบูย่าหรือเปล่านะเกมนี้นะปล่อยให้ยิงกันไปก่อนนะ ก็ปล่อยให้ยิงกันไปก่อนนะเราไม่รีบนะไม่รีบนะ สอดสายสายตาหานะแลมองว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ยิงกันอยู่นะยิงกันอยู่นะเดี๋ยวขอแจมด้วยนะขอแจมด้วยสักนิดหนึ่งนะเดี๋ยวกระโดดขึ้นไปเล่นบนหินนะก้อนหินนะขึ้นหินนะ เพื่อที่จะสอดสายหานะว่าอยู่ตรงไหนกันนะอยู่ไหนนะ จ๊ะเออยู่ไหนอยู่ไหนนะ อย่ามันยิงสวนมาเข้าโอ้เม็ดเดียวไม่เอานะ หาก่อนนะหาก่อนนะอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน สับยิงสับยิงเอาแตกนะโอ้ สับยิงไปมั่วๆนะโดนเฉยนะวิ่งอยู่วิ่งอยู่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 นะวิ่งเข้าไปนะวิ่งเข้าไปนะ โอเคนะรู้แล้วนะ เหลือหนึ่งหนึ่งแล้วนะครับทุกคนเอาไงดีเอาไงดีนะตั้งไอวอลหลอกไปทางขวานะแต่เดี๋ยวเราจะไปทางซ้ายนะทุกคน
Wow.
เอาไงดีหนึ่งหนึ่งแล้วนะ เราว่าเราจะ ใช้เครื่องดีดนะดีดขึ้นไปอยู่ตรงบนป้อมนู่นดีกว่านะทุกคน เอาไหมเอาไหม เรามีเครื่องดีดนะเราจะดีดไปอยู่บนป้อมนู่นนะแล้วยิงได้ด้วยนะทุกคน แล้วศัตรูก็จะไม่รู้นะเดี๋ยวเราตั้งเครื่องดีดข้างหลังนี้นะ นี่เราจะดีดขึ้นไปอยู่บนป้อมนู่นนะครับ โอเคได้อยู่ได้อยู่ เอาสับยิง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 โอ้โหยิงไม่ถูกนะทุกคน โอ้โห สับยิงไม่ถูกนะโดดลงมาแล้วนะตอนนี้นะ โดนยิงสวนมานะเอาระเบิดไปกินนะเอาระเบิดนะระเบิดของเรานะเอามือระเบิดอุ้ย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  เอาระเบิดไปกินไหม ระเบิดไปแล้วนะระเบิดไปแล้วนะยิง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 เอาแตกโอ้โหไม่ได้แตกด้วยระเบิดนะ แตกด้วย เอ ซี นะทุกคนโอ้เยี่ยมไปเลยนะสำหรับเกมนี้ก็บูย่านะครับ